อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ใจพี่มันได้ สื่อเผยเหตุแบ็กสำรองอาร์เซนอลบอกปัดย้ายซบเบนฟิก้าในตลาดเดือนมกรา สื่อโปรตุเกสเผยเหตุผลที่เซดริก ซัวเรสแบ็กตัวเก่าสำรองของอาร์เซนอลเลือกปฏิเสธโอกาสย้ายยืมตัวสู่เบนฟิก้าในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวเดือนมกราที่ผ่านมา ทั้งที่ก็ไม่มีอนาคตกับทีมของอาร์เตต้าเป็นเพราะเจ้าตัวเคยสังกัดสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนนั่นเอง ซัวเรสวัย สามสิบสอง ย้ายจากซาแธมป์ตันมาเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ทว่าก็ต้องหลุดออกจากทีมของอาร์เตต้ามานานนับปี ซีซั่นก่อนถูกส่งไปเล่นให้กับฟูแล่มในสัญญายืมตัว ส่วนซีซั่นนี้ถูกส่งลงไปเล่นกับทีมเยาวชนยุค ยู ยี่สิบเอ็ด และได้ลงสนามชุดใหญ่ สอง เกมในฟุตบอลถ้วย แต่แม้กระนั้นดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสก็ยังไม่ถึงเวลาย้ายออกจากอาร์เซนอลจนถึงตอนนี้ รวมถึงในตลาดรอบล่าสุดที่ถูกตามจีบจากเบนฟิก้า เรคคอร์ดสื่อในโปรตุเกสเปิดเผยว่าเบนฟิก้าต้องการตัวโซเรสไปร่วมทัพอย่างจริงจัง และได้ติดต่อมายังอาร์เซนอลแล้วเพื่อขอยืมตัวไปใช้จนจบซีซั่นนี้ในเบื้องต้น และอาจมีการเซ็นขาดต่อไป อย่างไรก็ตาม เป็นทางตัวโซเรสเองที่ปฏิเสธข้อเสนอจากเหยี่ยวลิสบอนทิ้ง แม้จะมองไม่เห็นโอกาสที่จะถูกอาร์เตต้าเรียกกลับไปใช้งานสม่ำเสมอก็ตาม สาเหตุที่ทำให้ดาวเตะวัย สามสิบสอง เลือกบอกปัดเบนฟิก้านั้นเป็นเพราะเจ้าตัวเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอนคู่แข่งตัวฉกาจของเบนฟิก้า โดยได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งถึง เก้าสิบสาม นัด ก่อนย้ายมากับเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบห้า แกรี่ เนวิลวิเคราะห์เหตุผลทำไมอาร์เซนอลยังไม่ดีพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ แกรี่ เนวิลเชื่อว่าอาร์เซนอลยังไม่ดีพอกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และรู้สึกว่าพวกเขาฉลองชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลเกินเหตุไปหน่อย การเฉลิมฉลองตอนจบเกม ผมไม่คิดว่าจะเป็นทีมที่คิดว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ ผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ไม่อยากหลุดจากวงจรการลุ้นแชมป์ และนั่นคือความโล่งใจที่เราเห็นในตอนท้าย ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่กาลกาลิชีพูดเกี่ยวกับคำว่าโหดเหี้ยม ผมคิดว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีกว่าลิเวอร์พูล แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่โหดเหี้ยมกว่า พวกเขาโหดเหี้ยมกว่าในจังหวะสุดท้าย มันมีสัญญาณมากมายในวันนี้ มันมีตัวอย่างมากมายที่อาร์เซนอลขาดสัญชาตญาณนักฆ่าในพื้นที่สุดท้าย และผมคิดว่าเมื่อช่วงท้ายฤดูกาลมันจะทำร้ายพวกเขา สำหรับผมพวกเขาเป็นทีมที่รับการฝึกมาอย่างดี ระบบพวกเขาดี วิธีการเล่นพวกเขาดี แต่สิ่งสำคัญอย่างแท้จริงคือพื้นที่สุดท้ายที่ขาดหายไป สำหรับผมในส่วนของการเฉลิมฉลอง ผมแค่คิดว่าพวกเขายังไม่บรรลุนิติภาวะพอ ซึ่งสำหรับผมแล้วมันหมายความว่าโล่งใจที่พวกเขาไม่ต้องตามหลังแปดแต้ม อาร์เซนอลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม บวกกับเกมรับที่ผิดพลาดของคู่แข่ง ทำให้พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง พร้อมทำแต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลจ่าฝูงเหลือสองแต้มเท่านั้น อาร์เซนอลรอแถลงขยายสัญญาใหม่โทมิยาสุ ทาเคโร โทมิยาสุแนวรับอาร์เซนอลเตรียมต่อสัญญาใหม่กับทีมหลังเจรจากันมานานหลายเดือนในที่สุดก็บรรลุข้อตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว แนวรับวัย ยี่สิบห้า ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเข้าสู่ฤดูกาลที่สามนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมงานโดยเขาเหลือสัญญากับทีมเพียง สิบแปด เดือนซึ่งสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีกหนึ่งปีเป็นออปชั่นเสริม อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลต้องการขยายและปรับปรุงสัญญาใหม่ให้กับเขาจากผลงานที่ผ่านมาซึ่งเป็นตัวหลักของทีมโดยสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรวมถึงแบ็กขวา นักเตะเพิ่งกลับมาจากภารกิจเอเชียนคัพที่ทีมตกรอบแปดทีมสุดท้ายจากความพ่ายแพ้ต่ออิหร่านและเดินทางกลับถึงอังกฤษแล้วโดยช่วงระหว่างลงเล่นกับทีมชาติเขาพลาดการลงเล่นไปสามนัดและคาดว่าจะมีชื่อกลับอีกครั้งในเกมกับเวสต์แฮมในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ไคฮาเวิร์ตออกมากล่าวขอบคุณและยกย่องแฟนบอลอาร์เซนอลที่ส่งเสียงเชียร์จนช่วยทีมเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สามหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รายละเอียดเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างความแตกต่างได้ในวันนี้แน่นอนเป็นเรื่องของสภาพจิตใจและเราเห็นได้ชัดเลยว่าคือแฟนบอลช่วยเราได้มากเลยทีเดียว เราต้องการพวกเขาในวันนี้พวกเขาแสดงเห็นถึงความเชื่อมั่นที่ยิ่งใหญ่และทำให้เราวิ่งกันอย่างไม่มีเหนื่อยเรามีความสุขกับการได้สามคะแนน ไม่มีความลับอะไรในชัยชนะวันนี้กับสองทีมระดับท็อปในสนามรายละเอียดเล็กน้อยมันเป็นเรื่องสำคัญเรายิงสองประตูที่ยอดเยี่ยมบางทีพวกเราอาจจะโชคดีแต่ประตูที่พวกเขาได้มานั้นเป็นเรื่องของดวงล้วนๆเรามีความสุขมาก